สวัสดีค่ะ คลิปนี้อาจารย์จะมาแนะนำสีที่ใช้ในการแก้สีคิ้วในกรณีที่ไม่ลบคิ้วนะคะ ก็คือการสักทับสีเพื่อแก้สีให้สีมุมซ้ายสุดนะคะ
เปลี่ยน
นี่ก็คือสี skin นะคะ ที่คลิปก่อนหน้าอาจารย์เคยพูดเกี่ยวกับเรื่องใช้สี skin ในการสักทับสักกลบรอยสักคิ้วที่ไม่ต้องการอาจารย์แนะนำ2แบรนด์นี้นะคะ GM กับ D Pigment ซึ่งเป็นสี skin ที่เนื้อละเอียดนะคะ ไม่เป็นแป้งนะคะ ก็สามารถสักทับสักกลบในคิ้วที่ไม่ดำมาก แล้วก็ในบริเวณที่เล็กๆนะคะ ใช้สี skin 2 แบรนด์นี้ได้นะคะ แล้วเราก็สามารถเอาสี skin 2 สีนี้มาผสมในสีสักเหล่านี้เพื่อให้สี drop ลงแล้วก็เป็นการสักแก้สีได้อีกด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเทคนิคกัน โอเคค่ะ ต่อมาค่ะอาจารย์จะพูดถึงสีที่ใช้ในการแก้สีคิ้วค่ะ
นำใช้ตัวนี้
GM นะคะ ชื่อสีว่า Tea Leaf นะคะ หรือว่าใบไม้ เขาจะออกเป็นน้ำตาลเขียวๆนะคะ ตัวนี้ก็สามารถใช้แก้สีคิ้วแดงได้นะคะ อาจารย์เทสสีให้ดูนะคะ ก็คือสักทับสีนี้ลงไปเลยนะคะ สีคิ้วจะเปลี่ยนจากแดงกลายเป็นน้ำตาล สีนี้นะคะ น้ำตาลอมเขียวนิดๆเห็นไหมคะ นะคะ น้ำตาลอมเขียวนิดๆนะคะ ก็เป็นสีที่สำหรับแก้แดงนะคะ แต่อาจารย์มีอีกสีหนึ่งนะคะ อยากแนะนำสีในการแก้แดงนะคะ แบรนด์ D Pigment ค่ะ ตัวนี้ค่ะ ชื่อสีว่า Royal Brown ตัวนี้สามารถ ติดดีมากๆ แล้วก็จริงๆ Royal Brown เนี่ยค่ะ ใช้แก้ได้ทั้งคิ้วแดงแล้วก็คิ้วดำเลยนะคะ ตัวนี้คือ Royal Brown Royal Brown เนี่ยใช้ สักทับสักกลบได้นะคะ ถ้าลงแน่นๆเขาก็จะประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดอยากให้สีอ่อนก็เกลี่ยเบาๆนะคะ ก็ทั้งสองอันนี้นะคะ ก็เป็นสี แก้แดงนะคะ ในกรณีที่คิ้วแดงก็สักกลบ2สีนี้ได้เลยนะคะ สีคิ้วก็จะเปลี่ยนนะคะ กลายเป็นสีน้ำตาลสวยเลยนะคะ
สำหรับ
สีที่ใช้แก้ดำค่ะ จะมีหลายขวดเลยนะคะ ทีนี้อยากจะแนะนำ2สีนี้ในการแก้ดำเบื้องต้นก็คือสีเหลือง สีเหลืองนี่ใช้บ่อยมากนะคะ ในการแก้ได้ทั้ง ปากดำก็ได้หรือว่าคิ้วดำนะคะ เหลือง หรือว่าตัวนี้ก็ใช้ได้นะคะ สีของ GM นะคะ number M306 ตัวนี้จะเป็นสีน้ำตาลอมเหลืองนะคะ สีน้ำตาลอมเหลืองนิดๆนะคะ อาจารย์จะเทสสีให้ดูนะ อันนี้สีสวยนะคะ ใช้แก้สีที่เป็น ดำนะคะ ในการสักทับทั้งคิ้วเลยได้เลยนะคะ สีเขาจะออกน้ำตาลเหลืองๆ แล้วก็อีกสีหนึ่งค่ะที่ใช้ในการแก้ดำนะคะ ตัวนี้อยากแนะนำมากๆ Royal Brown ค่ะ สีของ D Pigment นะคะ ซึ่งเมื่อกี้บอกไปแล้วตัวนี้ก็สามารถใช้แก้แดงได้ด้วยนะคะ ก็คือหมายความว่าถ้ามีขวดนี้ก็สามารถแก้ได้ทั้งแดงแล้วก็ดำเลยนะคะสีเขาสวยมากอย่างที่บอกไปนะคะ ตัวนี้ให้สักกลบนะคะ ในรอบที่1เกลี่ยสีทั้งคิ้วเลยนะคะ ด้วย Royal Brown นะคะ แล้วสีจะเปลี่ยนให้มันมีแบบความละมุนก่อนนะคะ แล้วจากนั้นเราค่อยไล่สีที่หางให้เข้มขึ้น ให้สวยงามมีมิติมากขึ้นอีกทีนึงนะคะ ก็สีนี้อาจารย์แนะนำให้ใช้ ได้ทั้งคิ้วดำแล้วก็คิ้วแดงเลยนะคะ แต่ทีนี้อาจารย์จะบอกสูตรเคล็ดลับอีก วิธีหนึ่งนะคะสำหรับกรณีบางเคสที่ดำมากนะคะ แต่ลูกค้าไม่ยอมลบ ลูกค้าอยากจะให้สักกลบสักทับไป โดยการที่เราใช้ Royal Brown ก็แล้ว แต่ก็ยังไม่อ่อนพอลูกค้าบอกว่าอยากให้อ่อนอีกนะคะ แนะนำตัวนี้นะคะ Bubble Gum นะคะ ก็คือสีสกินนั่นเองนะคะ เอามาหยดผสมกันค่ะ Royal Brown 2 ส่วน Bubble Gum 1 ส่วนค่ะ ผสมกันแล้วสีจะอ่อนนะคะ เราก็สามารถสักทับแก้สีได้นะคะ เดี๋ยวอาจารย์ขึ้นภาพตัวอย่างลูกค้าเคสนี้ให้ดูนะคะ ดูคลิปจบแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามที่ปุ่มด้านล่างนี้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของอาจารย์ต่ายขอบคุณมากค่ะ